สยามไม่ได้เจอกันมานานแพทริกกลับมาอีกแล้วกับโอมนะวันนี้จะมาทำอะไร
วันนี้นะครับเราจะมาจีบสาวที่สยามกันนะครับมาดูว่าเป็นยังไงกับตัวช่วยพิเศษของเรา
Let's go.
ขอคุยด้วยได้ไหมครับ คุยด้วยได้ไหมครับโทษนะครับ
น้องครับโทษนะครับน้องน้องโทษนะครับอะไรวะเนี่ยเราไม่ได้มาสยามนานขนาดนี้เหรอไม่มีใครคุยกับเราเลยเว้ย
นายลืมตัวช่วยพิเศษไปได้ไงเพื่อนกูต้าจาวิท
เฮ้ย เอามาด้วยเหรอกลูต้าจาวิส
นี่คืออาหารเสริมตัวแรกของจุฬาเฮิร์บและเป็นกลูต้าญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมที่ผ่านงานวิจัยจากจุฬามาแล้ว ว่าถ้าทานกันต่อเนื่องเนี่ยผิวจะใสขึ้นใน สิบสอง สัปดาห์ บวกวิตามินซีรูปแบบใหม่ เชอร์รี่ราชินีวิตามินซี และเซรามายญี่ปุ่นในแคปซูลเดียว อันที่ผมได้มานี่คือชุด box set เลยนะครับ น่ารักมาก และข้างในมีแก้วน้ำให้ด้วย บอกเลยแค่มีกลูต้าคู่ใจที่กินแล้วมั่นใจ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนผมไม่มีพลาด
หลังที่กินกลูต้าจาวิสนะครับรู้สึกว่าแบบมีออร่าแสงมันจะเริ่มแบบดันสูงขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะแบบ
เปล่งปลั่ง
โทษนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
แพทไม่สบายเหรอ แล้วมีคนดูแลยัง
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองเหรอขอ Gmail ได้ไหมครับ พูดมาเลยก็ได้ผมจำได้ครับ
N A T T A L U C K K A T at gmail dot com
n a t t l c u c k at gmail dot com
ผิดหมดเลย
โทษนะครับพูดไทยได้ป่ะ
พูดไทยได้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิตาค่ะ
มากับน้องเหรอครับ
ใช่
น่ารักอย่างนี้ไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มี
รู้บอยกี้บอกว่ารู้จักเหรอ
ใช่หนูคุ้นคุ้น
พี่เคยออกผลกระแสไง ไอ จี ชื่ออะไรขอ ไอ จี ได้ป่ะ
เอ่อ X I N L I T A
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฟอลไปต้องฟอลกลับด้วยนะ
ได้
สวัสดีครับ ทำไมนั่งอยู่คนเดียว
รอน้องอยู่
น้องหรือว่าแฟน
น้องสาวค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ทำไมชื่อข้าวฟ่างอ่ะ
แม่ตั้งให้
แต่ว่าน้องสาวต้องชื่อข้าวโพด
น้องสาวชื่อต้นข้าว
ขอไอจีหน่อยได้ไหม
นภัส เจ เค
เดี๋ยวผมทักไปนะ
ได้
โอเคครับ
โทษนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมินค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ไม่มีสเปคค่ะ
มีสเปคคนโตกว่าหรือเด็กกว่าครับ
ชอบคนตัวปาก
โตกว่าครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสี่
โอ้ยเราโตกว่าโตกว่าสบายหน้าตาแบบนี้พอจะขอไอจีคุณมิ้นได้ไหมครับ
ได้ M I N T จุด C N T ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะเท่เหมือนพวกพี่เนี่ยนะไปหาซื้อได้เลยนะครับกลูต้าจาวิสที่ช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่เลยนะครับหรือว่าจะกดที่ลิงก์ bio ของผมได้เลยก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะให้สาวๆกรี๊ดอย่างนี้ไปหาซื้อกันมากินนะครับ